พี่น้องสบายดีสุขุทุกคน พวกเขาก็ส่องน้องมินนี่พี่น้องจ๋า
คนมันเสน่ห์แฮง
มาแล้ว
อาหารเกิดอยู่แล้ววันนี้เรา
สวัสดีพี่น้อง
เมี่ยงปลาเผาหอยคางเอา
ไม่ได้ดี
เคยกินว่าดำหอยคาง
ไม่เคยไม่เคยกินแต่หอยแครง
เคยกินหอยยัง
หอยแครง
ก็เราเคยกินหอยกับกี่
กะจี้ค่ะ บ่เคยกับเรือ
บ่เคยกับเรือ
เคย
เคยกินแต่อัน อัน
ว้าย
ยังหิม
ไปมั่งสิคู่ปลาเนี่ย
โคป่าโคป่า
หมดเลย หมดเลยแต่ว่าอย่างนี้เนาะ ปลาน่ะ
เออเบิด
เผาหมดเลย
ไอ้เหี้ย
กันซ้ำหน่อยมา
ข้อย
ถึงบันไดและที่สูง
ข้อยว่ามันเตาน้อยคันเผาปลานี่มันต้องใช้ใหญ่ อันนั้นมันสุกแต่กระโตมัน
ซื้อเอาตัวเผามาโหลดเนี่ยมันง่าย
เออ
แม่นเหรอ ซื้อมาจบอันนี้ตัวซุปตัวหนึ่ง
แป้งบ่ได้ลื่นจะบ่ได้
เออ มันแถมเราเผาเองนะมันอยากไหม้ก่อนสุก
เสียเวลา
หยัดก็บอก
เราบ่แม่นอาชีพเผา
หาอาชีพบัวบ่
ยัดเลยยัดเลย อาหารเที่ยงพี่น้อง แต่เราน่ะกินข้าวไปแล้ว
เอาอาชีพบ่ได้กิน
เป็นหยังอิ่ม
อิ่ม
<laughs> ก็เสียใจนำ
กินได้ใช่มาก
แอ
อืมมาเห็นชุบนี่ไง
เอาพากันกินข้าวหั่นน่ะ อันเผาไว้แล้วแล้วกันไปกินข้าว
ดีแล้ว
เผาไว้ปอก
จะไม่ได้เปลือง
ก็มันก็ไม่หยัดบ่ลง
อย่าบ่ลงก็เอาใส่ท้องมันโลดแหล้วเออ
หยัดใส่ท้องมันฮะ ใส่ท้องมันเลยต้องใส่ปาก
เออ
โคตรโคตรใส่เลย
คดแล้วก็มัดๆแล้วก็ยัดเข้าไปโลดแหละ
มันจะเป็นยังอะไร ว่าชาติเอาว่าชื่อเด้อ
มันจะยังบอกเงี้ย
เว้ายาก บ่ได้ยาก
มันจะไปยากอะไรมันวะ ให้คนไม่ยากมาเฮ็ดบึก
เฮ็ดบ่เป็น มันเกลือใช้ได้หลายแต่ว่ามันยังบ่ไหม้
เอาเอากระตูกกันนะมา
บ่ตรงมาดำ
ตรงนี้
เออ ป้าแม่บ่าวลุงตากปลา
โอ้ย
ลงกระซ้ำแหน่เฮ้ยเกลือก็ได้
มันยังถึ
ข้างเดียวเบิดโลเลย
ใส่เยอะๆพอ
เออไงมันลงกระซ้ำห้าหมูมาแน่
พื้นท้องมันก็ใส่นำเว้ยมันสิไหม้
มันสีขาวในไหม
ข้อยเว้าง่ายซะโอ้ย ปลาใหญ่ปานนี้นานสุก
ชั่วโมงหนึ่งตัวหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งพู้น
ฮะไก่
เปิดใส่แล้วนะเบิด
น่ะ คือว่าไผแตกจากจากมาข้างหม้อบ่บ่พดจักเทื่อเนาะ
อืม
มีทั้งหอยแครงมีทั้งเผาปลา เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลานิลบ่าวมีเพิ่นกำลัง สิเฮ็ดน้ำจิ้ม
จับดึงอ่า
จับดึงหยังเด้
จับดึงจับดึงเออดึงก่อนนะ
ของปลอม
ปอมปอม
เพื่อนอ๋อซื้อคือโลละร้อยเนาะ
หยังโลละร้อย
โลสิบแปดแต่บางทีเนาะมึงสิบแปด
ในห้อง
สิบแปด
สิบแปด
ป้าพี่ มึงเมียนกินดินด้วยดินะ
สีผมบ่
ชี้ผมบ่
ต่างเกียร์เสด็จซื้อเพื่อทำพะโลละร้อย
คือว่าอันนั้นมันหอยแครงติ อันนี้มันหอยคาง
หอยค้าง หอยค้างคือกัน
คือว่าคนละแบบคือว่า
มันเป็นคนละแบบแบบเดียวกัน
หอยพละสิบหมื่น ใหญ่
อ่ะได้มา เอาไปปล่อยแม่น้องเด้อ
เออโลละสามห้า
ลางเทื่อมันแพร่พันธุ์
ปล่อยได้อยู่บ่มันแผ่ว่าจักเนี่ย
เป็นหอยทะเล ไม่ได้อยู่ในน้ำจืด
เขาบ่ตายเนาะนะ
ทำ
คือว่าเที่ยงกันกินอยู่แล้วบ่ยังยังเรือ
อืมเอาพริกนะ
พริกนี่
น้องดำเฮ้ย เทียงกับเบาลุงอยู่สิกินบักพริกให้หมด เมื่อพัดเรือ นางลงดำนางลง
บ่กินเขาเจ็บท้องเขายอมบ่กินหมกปีก เขากินหมกปีกเบิดไปประมาณสิบหมาก
มาหากายกองหยัง
สองสามรอบแล้ว
ใช่แล้วออกเลย
แช่น้ำไว้ก่อนบ่แม่นสิ มารัวๆๆๆล้างโลด น้ำก็
ลงไปแล้วพี่น้อง หอยน้ำเค็มเจอน้ำร้อนน้ำจืดบาด เป็นอะไร
เจ๊น้ำจืดบ่
เจอน้ำจืด เขาลงพอแต่มันอัน อันนั้นก็สุกโลดได้
ที่ละครึ่ง โอ๊ย เทียบเลยเนาะ
แต่หอยนี่สิกินง่ายกว่า
หอยแครงบ่
หอยอันแคง หอยแคงมันมันบ่ได้อ้าเลยไปกลุ่มแกจน
แกงง่ายกว่าบ่
เออ
เล็บสิ
อืมหยัง
อุ้มแกะมีหอยแครง
อันนี้นะนางอ้าเลยเนาะนะ คันอ้าเลยแม่นว่าสุกโลด
เอาคืน
โอ้ย เออแต่คันว่ามันก็มันบ่ได้ยากดอก มันเข้าลวกแป๊บเดียวมันก็อันนั้นโลดได้
พอเขาลวกอันซุปแห้งมันสิจอย
เออมันสิน้อย
พอบ่
น้อยกินหน่อย
สุกโซ
ฮะ
โอ้ย สู
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็น
สุกแต่ว่าหั่นน่ะ
สุกอันสุกนะ
สุกลายมันเหี่ยวโอ้ย
ลองเนาะ
ว่าหนาว่าสุกลายมันเหี่ยว
<laughs> พอแล้ว
คือปัญหาพอดีกิน
<laughs>
เออ
แต่ว่ามันบ่มีเลือดคือหอยแครงหรอก
อ่าบ่มีไผไหม้แล้วอันย่างปลา ได้น่าสิย่างตัวน้อยนะเฮ้ย ตัวใหญ่โอ้ย เพื่อมันสิสุก
สุกลายเป็นพยาธิคือหอยหาดพอดีกิน
น่าไหม้แล้ว ไฟมันแรง ปลาผัดปลาตัวใหญ่
ไหมพ้นมันอย่างเนี้ย ไหมนางมันหรือว่าไหมพ้นมัน
ว่าปลาหนูบ่
นูอยู่ในใจมันตอนนั้นนะ นูนะมัน
ว่าปลาหนูตัวใหม่คนมา
ส่วนใจมาลงมา
นี่พี่น้องสุกแล้ว
อยู่ไส
เอาใส่ตู้เย็นเลย
จากแล้ว
หน้าตา
ส่วนลงมา
หอยข้างเนาะ โลละสิบแปดพัน
พอพังหน่อย
โลละหมื่นแปด ปลาเฮาตัวนั้นน่ะสิโลปลายไปเลยตัวน่ะ
อันนี้มันคือบ่แก่บ่
มันน้อยใหญ่มันเลยนานสุกแล้วมันบ่แก่
บ่
อันนี้มันน้อย
เออแก่อยู่แก่ได้อยู่
เทื่อหน้าให้มันเฮิงกว่านี้กันเนี่ยนะ
ว่ามันอยากตรงเนี้ย
บ่ลวกลายแล้วมันเหี่ยว
ๆมันสุกแล้วเนี่ย
สุกแล้วหอย โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ข้อยว่าตัวเดียวก็พอเลยเบิ่งคักน่ะ
เขากิน
คันสามตัวน่ะว่าซื่อได้สองสามโม
บ่
แต่มาก็ย่างเตานี้
ย่างเถื่อละ
เออสองเตาเนาะ
เถื่อละครึ่งแต่ไปเขา ที่ละอันนั้นนะมันอันนั้นได้ อันนั้นมันออกเบิด
มันก็ออกแล้วเนาะ อย่าเอาขึ้นไปนะ
นี่พังนะ
ก็สิออกจากบริเวณ
บ่าวมีกำลัง
สองหน่วย
เฮ็ดน้ำสองแบบบ่บ่าวมี
แม่นแจ่วหอยกับแจ่วอ่า
เจียวหอยกับเจียวปลา ตัวใดเจียวหอย
แจ่วเมียง
เออเจียวหอยกับเจียวเมียง
เมียงปลาข้าวปุ้น
แต่ว่ามันสุก
ตัวใดเจียวเมียงข้าวปุ้นนะตัวเออเอาน้ำหยังเฮ็ดอะนะ
ก็ น้ำเชื่อมได้ที่ต่ำตัวดินแซนแซนตัวดินนั่นแหละ
จากเด้อ
ปุ่นอยู่ในนี่
อยู่ในบ่
เออในท้องกระปุ้นนะ
น้ำเชื่อมนี่ต้มน้ำตาลบ่
อืม
เออเพิ่นต้มน้ำตาลเฮ็ด
ยังสั่งอีกันอยู่บ่
สม
เอออันนี้ แจ่วเมี่ยงปลาพี่น้อง
เอามาหุงมาตามแน่แล้วสิมีอยู่
อันนี้ อันนี้แจ่วแจ่วปลาเผาหรือแนวใดแจ่วหอยเนาะ
โอ้ยมันเสีย มันเจียวหอย
เออตัวตัวเป็นน้ำน่ะแจ่วหอย มีสองแจ่วโอ้ย ทางนั้นแตกแซวๆอยู่ข้างใน
นี่ยังวะ
กรุบเลย
หมดแต่นั่นได้เกลือลงไป
<laughs>
เขาว่าโอบเพื่อหลายๆแล้วก็เวลามันก็สุกเอง
แตกปวกๆเลย แล้วก็บ่าวมีเพิ่นสิตำ ถั่วดินเนาะบ้านเราเอิ้นถั่วดินพี่น้องถั่วลิสงใส่แจ่วตัวผู้เป็นน้ำน่ะเด้ แจ่วหอยแจ่วปลาแหละ เว้ายังสลับสับสนอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs>
หาของเขาน่ะสิสุกเลย
โอ้ยสิสุกหรือไหม
โอ้ยใหม่มันก็ใหม่แต่นางมัน เอาหางเก่ากับไปกิน
เอาหัวมันพอ
แม่บ่าวลุงก็เป็นคนจัดแจงผัก
แม่น
มีผักหอมกับผักสลัดเนาะ
แม่น
เอามาเฮ็ดอะไรตีนไก่บัดนี้
ออกมาจากตู้
เพิ่นสิมาเฮ็ดอะไรบัดนี้
ลวกจ้ะ
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มเลยเนาะเมี่ยงกันเลย เอาข้าวมาติเลยเอาข้าวมา
มายังหลายโพด
<laughs> เอาข้าวมาเอาข้าวมา งานนี้มีกินอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยกินกับกิน เอายังปะ
โอ้เดี๋ยว
โอ้อันนั้นบ่แนวพริก
อืม
<laughs> ตะหลิวเลยสบาย ปรุงลงกระโตกนี่ดำ มีดเด้เอามีดมาแน่ดำ
เบรกเด็ก
มันจังชวนเลยเด้
ชนปึ๊บชนปึ๊บแล้วนะป้า เออ ป้าโต
ใส่ถั่วป่นลงไป
โอ้ยถั่วป่นพี่น้อง มันรสชาติมันก็สิเผ็ดๆหวานๆมันๆแบบนี้เนาะ
แม่น
มันเป็นแบบมันๆบ้านเราจะเอิ้นแจ่วหวานพี่น้อง
บ้านเฮาเอิ้นว่าแจ่วหวานนั่นล่ะ กินกับเมี่ยงปลาเผาข้าวปุ้น
อืม คันลังเจ้าเฮ็ดน่ะเหนียวติดต้วยเนาะ เห็นเขาเฮ็ดน่ะ บ่มีฮอดน้ำเลยป๊าดโธ่ คันว่า เคยลานี่ฮ้ายบ่อยากเข้าท่าเลย มะนาวเป็นสี่ห้ารสเลยพี่น้อง เปรี้ยวหวานเผ็ด มัน โอ้ สี่ห้ารสเลยงานนี้ ปลาก็สามโต หอยนี่ประมาณจักโลอีน้อยหอยนี่
สามโล
สามโลหอยสามโลปลาก็น่าสิสองโล เต็มที่ เสียแต่จักสิกินได้พอจักคำ เพราะว่าเราก็กินข้าว
เอาแล้ว
อย่ามัน
ตามมาดู
กินดึกได้ใส่ตัวนี้
อืม โพดอีหลี หมอยกธรณีนี่ บ่ได้ใส่หอมบ่
ใส่
อืม เรียบร้อยถ้าแต่ใส่หอมพี่น้องบัดนี้ ก็แม่นอันเสร็จของแจ่วโอ้ยสีแดงเป็นตาย้านอีหลี แดงคักแดงแน่เลยแจ่วเรานี่
เจียวหอย
แจ่วหอยพี่น้องตัวนี้ มี ตัวนี้เนาะ ตัวนี้แจ่วหอยพี่น้องมาทำความรู้จักใหม่นี่ตัวนี้แจ่วหอยตัวนี้แจ่วปลาเมี่ยงข้าวปุ้นพันพันข้าวปุ้นเนาะ
เมี่ยงปลา
พันข้าวปุ้นพี่น้อง ต้มมีถั่วดินนะอันนี้แจ่วหอย ตัวนี้แจ่ว ข้าวปุ้นแจ่วปลาเผา สองรสชาติตัวนี้ว่า ความเผ็ดก็บ่ต้องเว้าถึงแหล้วแดงปานนี้ แต่ว่าแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ไปลาเลยพี่น้องขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่สบายดี